สวัสดีครับ นี่คือ เอ่อ มื้อเช้าของผมครับ อยู่ที่ร้านบะหมี่โกซองที่จังหวัดพะเยาครับ ก็ทางด้านนู้นครับ เป็น กวานพะเยา ผมจะตั้งกล้องออกไปทางด้านนู้นเนาะ อาจจะหน้าผมอาจจะดำนิดนึง แต่ว่าอยากให้ท่านเห็นบรรยากาศ ตอนผมกินไปด้วย แล้วก็เห็นกวานพะเยาไปด้วย ก็ that is พะเยา Lake. I gonna set camera down.
บะหมี่น้ำใช่ไหมครับ
เอ้ยเฮียผมขอชิมน้ำซุปก่อน ถ้าน้ำซุปผ่านทุกอย่างผ่านผม
น้องน้องของเตียงดองเลย <laughs> แล้วขอซุปอูมีน้ำซุปไหมครับน้ำซุป
นี่นี่เอาพี่เฮียเอาอูเอาเอาของอูเอา
ขอน้ำซุปนะอ๋อมีใช่ไหมเอามาโอเคโอเค
เอาของอูไป
รู้ว่าอูไม่มี
อูมี
กินไปเลยกินไปเลย
ขอชิมไม่เฉย
ไอชิมนี่คือซดไหมซดถึงแห้งเลยเฮียกินบะหมี่แห้งเลย
จีน
ฮะ
แบบจีน อ่ะอ่ะอ่ะเดี๋ยวหยิบให้เดี๋ยวหยิบให้ เอาอะไร
เอาของไข่
เฮ้ยของเฮียอร่อยว่ะ
สั่งดิ โอ้ยเบียร์ไม่ได้กินเข้ามาที่แตงโม
แบบแบบจีนเลยว่ะ แบบจีนจีนชอบ มีอะไรจะปรุงไหม
สวัสดีครับเพื่อนๆครับอ่าผมสั่งบะหมี่เกี๊ยวนะครับ นะบะหมี่เกี๊ยวที่นี่ก็ดูรสชาติก็ เดี๋ยวผมชิมดูก่อนนะฮะ อืมน้ำซุปใช้ได้ครับโอเคเลยครับก็ก็จะใส่หมูแดงให้หมูแดงรู้สึกว่าก็ย่างนะครับโอเคเลยครับหมูย่างก็เจอบางเจ้าเนี่ย
เอาสั่งสเต๊ะด้วยเหรอ
สั่งด้วย อ่าบางเจ้าเนี่ยก็ จะเป็นหมูเป็นหมูมีหมู หมูย้อมสีต้มเอานะอันนี้โอเคเลยครับต้องมีหมูหมูลวกนะมันหมูหมักลวกนะครับแล้วลูกชิ้น ผมสั่งบะหมี่เกี๊ยวนะครับ แล้วก็ มาดูนะครับนี่มีหมูหมูสเต๊ะนะครับสเต๊ะที่นี่โอเคครับผมชอบครับไม่มันไม่มันไม่มัน นะครับ มาดูอาจารย์ นะอาจารย์โอเคครับนะครับหมูสเต๊ะ เดี๋ยวเรามาชิมดูนะครับว่าอร่อยเพียงไหนนะครับส่วนคุณอูนะครับก็มาแปลกนะครับปกตินี่ กินข้าวหมูแดงเขาจะเขาจะใส่แตงกวาให้ อูก็มาจากขอนแก่นเขาเลยใส่ผักชีลาวให้ครับ
เหรอ เหมาะกับคนลาวเหรอ
นี่มาแปลกครับเขาบอกมาจากขอนแก่นเขาเลยเอาผักชีลาวให้เลยครับ น่าทานอยู่นะครับ เดี๋ยวเรามาทานอยู่ที่ร้านไหนนะ
โกซอง
กัวซองบะหมี่กัวซองนะครับบรรยากาศดีนะครับ เรานั่งอยู่ริม แควพะเยานะริมแควพะเยา
ขออีกที
สวยสวยนะบรรยากาศนะข้างหลังข้างหน้าร้านก็จะเป็นฮวงซุยนะครับ ป่าชาจีนนะใกล้เชียงเม้งนะครับ เป็นไงครับคุณดู หมูแดง ข้าวหมูแดงเป็นไง
บะหมี่อร่อยกว่า
มีอร่อยกว่าฉะนั้น
แต่นี้อันนี้ก็อร่อย
อย่าลืมมาทานนะครับหมูบะหมี่ข้าวหมูแดงที่ร้านครัวซองนะครับโอเคครับ
แต่บะหมี่อร่อยกว่า
ผมจะทานให้ดูนะ ลองทานดูไม่ทานลองทานดู
ผมแนะนำอย่างหนึ่งนะ
อืม
เป็น กุศโลบายของผมเลย คือถ้าไปทานสมมุติว่าก็ชื่อร้าน ร้านข้าวหมูแดงข้าวหมูกรอบนะ
อืม
แล้วไปสั่งข้าวหน้าเป็ดเงี้ย
อืม
มันจะ ข้าวหน้าเป็ดจะไม่อร่อย
เขาคือเขาชัวร์ตรงไหนเขาก็จะทำ
เอาอะไร
น้ำน้ำเครื่องปรุงเครื่องปรุงใช่ป่าวะเอาไม่ใช่ในช้อน
อืม เครื่องปรุงอยู่นี่ อย่างที่นี่เหมือนกันที่นี่เขาเป็นบะหมี่โอซองก็สั่งบะหมี่สั่งตามนั้นไปครับอย่า
ใส่ถั่วนะครับผมใส่กินถั่วดินเยอะๆ ใส่พริกป่นนะครับคนชอบเผ็ดๆหน่อยก็ใส่เยอะๆใส่น้ำตาลนะครับน้ำตาลผมไม่กินหวานนะครับหวาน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 
แหวกแนว
น้ำส้มนี่ส้ม เพียมส้มเพียมส้มมีอะไรก็ใส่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 ครับ เพียมส้มนะครับอ่าเราใส่สองช้อนโต๊ะนะครับ ไม่พอแถมหน่อย น้ำปลาไม่ใส่ครับ ไม่กินเค็ม นะ โอเคครับเราไปทาน ช่วงบะหมี่อ่าบะหมี่ เดี๋ยวดูว่าเส้นเขาเป็นไง
อ่ะเฮียเอาผักชีไหมผมให้
ผักชีลาว
อืม
มาเลยไหมกลิ่นเริ่มมันหอมหอมหน่อยโอ้โหเขา ไม่ทานผักชีลาวนะครับไม่เห็นโอเค ทุกอย่างมีประโยชน์หมดเป็นผักทานหมด อืมน้ำส้มอร่อยมากเลยครับ นี่รู้สึกน้ำส้มน้ำส้มนี่มันไม่เปรี้ยวเท่าไหร่มันผสมน้ำเยอะไปหน่อยเอาไปกิน โอ้โหนี่มองเลย
กินเข้าไปได้ไงน้ำส้มสามช้อน
เฮ้ย ไม่ใช่อสรดีกว่า ช้อนดำปีเลยเนี่ย
แต่ปีก็เหรอ
ไม่ใช่ไม่ใช่อสรไงเนี่ยมันสดมันส้ม อืมโอเค ใช้ได้
หมูแดงอร่อย
อืมข้าวหมูแดงอร่อย
หมูแดงอร่อย
ดูเกี๊ยวนะเกี๊ยวเกี๊ยว เกี๊ยวก็ใส่หมูก็พอประมาณนะไม่ก็ไม่เยอะมากไม่น้อยมาก เกินไปบางร้านนี่ใส่หมูแค่ ที่เล็บเท่าที่เล็บนะ กินในรสชาติว่าในแป้งเกี๊ยวมีหมูให้อยู่ บะหมี่น่าจะเขาทำเองแหละนะเพราะว่าไม่ใช่ของกรุงเทพหรอกเพราะบะหมี่กรุงเทพกวางตุ้งมีแบบเนื้อเหนียวน่าทำเอง ลองไปทำหมูเตะดูนะ เรามาจิ้มหมูเตะ ด้วยน้ำจิ้มหมูเตะเนี่ย โอเค อ่า หมูเตะไม่มันนะโอเคผมชอบไม่ชอบกินมันมัน มาทานได้นะที่นี่ครับร้าน โกซองนะ อร่อย บริการดีราคาไม่แพงขอบคุณมากครับที่ติดตาม ข้าวแดงไม่อร่อย
Pork สเต๊ะ อร่อยครับ Very good ข้าวหมูแดงกรอบก็อร่อยอยู่แปลกๆไม่ค่อย มันไม่รู้อ่ะพูดไม่ถูกอ่ะ
ขอนแก่นอร่อยกว่านี้ไหมขอนแก่น
เนี่ยบะหมี่อร่อยเลยอร่อยเลยอ่ะพูดง่ายๆบะหมี่อร่อยกว่า
อืม ที่นี่ก็มีร้านนี้ดีนะ มันบรรยากาศมันดีนะขายของ
เอากินสเต๊ะบ้างดิเฮียช่วยหน่อย
กินเดี๋ยวนี้กินก่อน
กำลังคิดจะกินบะหมี่ถ้วยหนึ่งไหวไหม
สั่งเลย ข้าวหมูแดง
ฮะ
อร่อยหรอวะ
อะไรนะ
ข้าวหมูแดงอร่อยหรอวะมั่นใจไหม
ข้าวหมูแดงอร่อย
มั่นใจนะ
ก็สั่งมาทั้งสองเลยหมูแดงหมูกรอบผสมแล้วก็มันมันจะได้ช่วยกันรีวิวไง
อืม
เอาไหม
อืม กินขนมปังไม่ลงนะ
ฮะ
กินไม่ค่อยลงเลย